ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีกันย์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวต่างๆ อะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศีกุมคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้เนี่ยวันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่สองเดือนแปดสิงหาคม สองห้าหกสี่นะครับ คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้สองวันถึงสามวัน เกิดหลังได้สองวันถึงสามวัน อิทธิพลรวมก็คือเจ็ดวันนะครับ คราวนี้เนี่ยสมการนี้ก็คือ จุดเจ้าชะตานะครับ เมริเดียนนะครับ ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์คิวบิโด เท่ากับจุดเจ้าชะตาอาทิตย์ ความหมายจะแปลว่า การแต่งงาน สมาชิกของสมาคม หรือหมู่คณะหนึ่ง ผู้ดำเนินการด้านศิลปะ ความรู้สึกทางด้านครอบครัว ความรู้สึกเกี่ยวกับหมู่คณะ รสนิยม แล้วก็ เอ่อ มีภารกิจในสมาคม การติดต่อภายในประชาชน อันนี้เนี่ยมันจะเป็นความหมายของวลีแบบ คำต่างๆที่รวมกันใน เอ่อ ในเรียกว่าในตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ คราวนี้ผมอ่านหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้นะครับ คราวนี้นะครับทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศานะครับ ศูนย์องศาราศีกุม สามสิบเจ็ด ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเลื่อนมานะครับ ก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้ ผมจะมาลงรายละเอียด จะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักโชคดีผมจะอธิบายไปเป็นขั้นตอนนะครับ คือ จุดที่มันศูนย์องศาที่ผมอธิบายเนี่ย ที่ศูนย์องศาราศีกุม สามสิบเจ็ด ลิบดาเนี่ย ก็คือได้รับอิทธิพลของราศีเมษ ราศีเมษก็คือดาวอังคารก็คือการเกิด อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวของคุณเนี่ยจะมีกิจกรรมที่มีการเกิด การเกิดของในเรื่องของ เอ่อโชคดีช่วงต่างๆ เช่น สมมุติว่าถ้าเกิดคุณเอ่อทำงานคุณนะ เอ่อคุณอาจจะได้รับมีคนมาซื้อสินค้าคุณ หรือคุณอาจจะมีเรื่องการติดต่อบางอย่าง ที่ทำให้คุณได้เงินได้ผลประโยชน์โชคดีๆแบบเนี้ยก็ได้ คราวนี้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ทำมาทำคลิปแบบ ดูดวง ดูดวงแบบโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจง ดูขำๆ ขำกิ้งอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้มาทำคลิปแบบนั้น คือผมมาทำคลิปนี่เจาะจงนะ ผมเจาะจงว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบ แต่คุณไม่ต้องมาเชื่อผม เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะผมอยากให้คุณ ไปพิสูจน์กับผมไปเลย คุณจะได้หายข้องใจ คุณเอากระดาษปากกาจดที่ปฏิทิน คุณเฝ้ารอจดจ่อแล้วคุณสังเกตช่วงนั้น เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ถ้าคุณไม่จด คุณไม่สังเกต คุณก็ไม่ได้ไปพิสูจน์กับผม เพราะผมพิสูจน์มาแล้ว ผมถึงมาทำคลิปแนวนี้ คือไม่งั้นผมไม่กล้าระบุวันหรอก คือแบบ อันนี้พูดพูดจริงๆนะ คือแบบพิสูจน์มาแล้ว เฮ้ย มันก็เกิดนะ เออ มัน เราก็มานั่งคิดว่า เออ ช่วงนั้น เออ ใช่ มันเกิดอ่ะ มันก็ครั้งแรกเราก็ไม่อยากเชื่อ แล้วก็ลองหลายครั้ง ลองเยอะมาก ลองกับตัวเอง จนมีความรู้สึกว่า อืม มัน มันน่าอัศจรรย์เลยประมาณเนี้ย ก็เลยมาทำคลิป นะ ให้ทุกคนได้ ได้ดูป้องกันไง ถ้ามีเรื่องไม่ดีคุณก็ได้ระวังนะ ถ้ามีเรื่องดีหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะได้แบบตักตวงผลประโยชน์ กอบโกยให้มากที่สุด เพราะโอกาสดีๆบางครั้งมันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆแบบนี้ หรือถ้าเกิดเป็นในเรื่องของ เอ่อ บางคนทำงานอยู่ในองค์กรใช่ไหมเงินเดือนตายตัว ถึงช่วงนั้นคุณอาจจะมีเงินพิเศษเงินที่เกี่ยวกับ คือเป็นเงินที่เกี่ยวกับการติดต่อบางอย่างที่อาจจะเป็น เอ่อ คน เอ่อ อาจจะยืมตังคุณแล้วก็มาใช้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของ ไอเดียความคิดบางอย่างที่ทำให้คุณได้มีรายได้แบบนี้ก็ได้ อันนี้คือการยกตัวอย่าง ผมจะยกตัวอย่างเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆ คราวนี้ผมจะมาลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ เพื่อขยายความว่าไอ้ความหมายที่ผมพูดเนี่ยมันมาจากไหน เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ คือแบบ เพียงว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ย คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ คนที่ดูร้อยคนก็ร้อยอาชีพ สิ่งแวดล้อมคุณเพื่อนฝูงเจ้านายมีทั้งคนดีเห็นแก่ตัวแตกต่างกัน แต่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ผมย้ำเลยว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณต้องไปพิสูจน์กับผม คุณจะได้หายข้องใจ นะ แล้วก็ เอ่อ ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง ที่คุณยังไม่ทอดทิ้งผม คุณยังให้การสนับสนุนผมอยู่ ผมขอขอบคุณจริงๆจากใจ ผมจะบอกให้ว่า อยากให้คุณภูมิใจกับผมเลยว่า คุณคือผู้ผลักดันที่ทำให้ผม มี เอ่อ เรียกว่าไงอะ มีพลังที่มาทำคลิปดีๆให้ เพราะว่าคนเขาจ่ายตังรายเดือนเขารอคลิปเราอยู่ไง คือเราก็ต้องแบบขยันใช่ไหม แล้วก็ข้อดีของคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่องคุณแอดไลน์มาหาผม ผมจะหาจุดเจ้าตาด่วนให้คุณเนี่ย ฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท จริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่แบบ คุณสามารถดูคลิปได้สูงสุดห้าราศีเลยนะ แล้วน้อยสุดเนี่ยก็คือสามราศี เพราะว่าจุดเจ้าตาของคุณเนี่ยมัน มันอยู่ มันคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณ มันคือ จี พี เอส ของคุณบนโลกใบนี้ แล้วมันยังไง มันดูไงมันก็แม่น เพราะมันคือของคุณ นะ อันนี้ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องเดียว ช่องนึงคุณไม่ได้เป็นเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าวันที่เป็นสมาชิก วันที่เกิดเหตุการณ์มันจะเหมือนกัน มันไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมก็เลย เอ่อ มาบอกอะไรมาเนี้ย เผื่อคุณจะแบบเป็นสมาชิกช่องนึงคุณก็ได้สิทธิ์นะ ฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท คุ้มมาก นะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาหลงทางกับชีวิตคุณ เราคิดดูเนี่ย ตัวเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ สามสิบ สี่สิบ นะ ที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันหลงทาง มันอ้อม อ้อมโลกมานานแค่ไหนอย่างเงี้ย เราไม่รู้ทิศทางเราแบบเนี้ย แล้วก็ คนที่เป็นสมาชิก ข้อดีคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น สามสิบ วัน ระหว่างที่คุณดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อย่างแน่นอน นะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก คลิปนี้คุณก็จะได้ดูล่วงหน้าก่อน สามวัน ห้าวัน บวกลบ คลิปที่คุณดูอาจจะมีจอมืด มีสะดุด มีโฆษณา ผมไม่มีทางเลือกจริง อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะถ้าเกิดผมทำให้คุณดู เหมือนแบบที่สมาชิกดู คนที่เป็นสมาชิกรายเดือน ใครเขาจะมาเป็นสมาชิกรายเดือน ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็ต้องขอโทษ โปรดเข้าใจผมด้วย เอ่อ ดาวทิพย์ตัวนี้ครับ คิวปิโด คิวปิโดเนี่ยก็คือดาวทิพย์ที่มีในดวงยูเรเนียนนะครับ ทีนี้ดาวทิพย์คิวปิโดความหมายแปลว่าอะไร ผมจะอธิบายให้คุณฟังด้วย ดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ยก็คือเรื่องของครอบครัว การเข้าสังคม สมาคม ศิลปะ การชุม การชุมนุม หุ้นส่วน บริษัท การร่วมมือกัน การพบปะสัง การพบปะสังสรรค์ แล้วคราวนี้ ทำไมต้องมีการเปิดรับสมาชิกช่อง บางคนอาจจะสงสัย ฉันก็เคยดูฟรีมาตลอด ทำไมต้องมาเสียตังค์ดู คือถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ย ยอดวิว YouTube อะ ดู หนึ่งหมื่น วิวอะ ก็จะได้เงินประมาณ หนึ่งเหรียญดอลลาร์ สามสิบบาทอะ แล้วคุณคิดดูนะ คลิปผมนะ ผมทำแบบแนวแบบเอาความจริงมาพูดอะ แนววิชาการมาอธิบายมีเหตุมีผล มันก็เหมือนคุณไปเรียนหนังสือ เรียนไปติวเพื่อติวสอบอะ คลิปแบบเนี้ย มันก็จะมีพวกจอมหงวน จอมหงวนที่สอบสอบแบบจอมหงวนแบบเหมือนเราดูหนังจีนเนี่ย ใช่ไหมสอบจอมหงวน มันก็จะมีแต่พวกจอมหงวนที่เขาสนใจมาดู แล้วยอดดูมันก็ หนึ่งร้อยวิว สองร้อยวิว สามร้อยวิว คุณว่ามันจะได้เงินจากการโฆษณาเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าสตางค์มั้ง หนึ่งบาทมั้ง ยังไม่พอซื้อมาม่าห่อละห้าบาทมาต้มกินเลย คือ เงินค่าสมาชิกเนี่ย ก็คือ รายเดือนเนี่ยร้อยหนึ่งช่อง Uranian YouTube แบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราใช่ไหม ช่อง Uranian Line YouTube แบ่ง รายเดือนให้เราเนี่ย เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปดสิบบาทก็ได้ประมาณห้าสิบบาท ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะ เงินนั้นไปไหน ผมจะอธิบายให้ เงินนั้นก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนเนี่ย นะ ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อในการทำคลิปให้ดู ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย แล้วถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า มาทำสิ่งที่ดีให้ได้ เพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย คือที่ผมอธิบายแบบละเอียดมากเลย อธิบายเหตุผลว่าทำไมคลิปต้องเป็นแบบแนวนี้ นะ ซึ่ง เอ่อ เรียกว่ายังไง การที่ ผมมาอธิบายเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบผม อาจจะแบบหมั่นไส้ผมมีอยู่แล้ว อาจจะไม่ เข้าใจเหตุผลที่ทำไมต้องทำคลิปแนวนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องมาบอก นะ ก็หวังว่าทุกคน คงจะเห็นใจผม แล้วก็คงจะเข้าใจผม นะ โอเคไหม คราวนี้นี่ดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ย ค่าองศาอยู่ที่ยี่สิบหกองศา ราศีธนูยี่สิบสี่ลิบดาเนี่ย ก็คือเขาได้รับอิทธิพลของตัวนี้ครับ ของราศีกุม ก็คือ ดาวยูเรนัส อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะมีเรื่องการติดต่อทางโลกออนไลน์ เช่น อาจจะมีคนติดต่อมาทาง